ตัวแต่งล้านกว่า วิ่งเท่าไหร่นะ 4,000 โล
4,500 ครับ
4,000 โล <laughs> ตัวแต่งล้านกว่าขับได้อยู่นะครับพี่น้อง โชว์สักหน่อย โอ้โห ตัวแต่งล้านกว่า เดี๋ยวจอดโชว์หน้าเลยวันนี้ รถของพี่กิตเพชรบุรีนะครับ รถของพี่กิตเพชรบุรี โคตรสุดนะ โคตรสุดเลย ล้อแท้ TE37 150,000 บาท แค่ล้อนะครับพี่น้องนะ ห้องเครื่อง 350,000 เม้งซัง เบรก 450,000 แค่เบรก 450,000 เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 4,000 โล โอ้ โคตรสุดเลยคันนี้ นี่ห้องเครื่อง สุดในประเทศ โคตรสุด โคตรสุด มาดูด้านใน เบื้องข้างใน <laughs> โอ้โห เบาะแต่งนะ เบาะนี่ 70,000 นะครับพี่น้อง เป็นไทเทเนียม เลขไมล์แล่นแค่ 4,500 โลนะ สายโชว์ สายโชว์ วัดบูช ดิฟฟี่ของแท้นะ โอ้โห สายล็อกด้วย เสียงหวานเจี๊ยบเลย โอ้โห สุดในประเทศไทย แต่งเป็นล้าน คันนี้แต่งเป็นล้านพี่น้อง โอ้โห ขี้นกขี้ใส่แล้วนะ โคตรสุด โคตรสุด เดี๋ยวเบิ้งของเครื่องอีกรอบนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ้งของเครื่องอีกรอบนึง ของเครื่องนี่เฮ็ดมา 350,000 เด้อ ของเครื่องเม้งซังนะ สวิตช์ล็อกเปิดพร้อม โอ้โห ห้องเครื่องอย่างเทพ อย่างเทพนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ได้ฤกษ์จัดหน้าโชว์รูมใหม่นะ ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วเด้อ บิ๊กซีสระแก้วอยู่พุ้น อยู่นี่ตรงข้ามก็คือเป็นร้านนะ ผู้ใดมาบ่ถืกครับนะ พิมพ์ GPS เลย บิ๊กซีสระแก้วครับ นี่รถเข้าใหม่ วันนี้กำลังจัดหน้าร้านใหม่เด้อ กำลังจัดหน้าร้านใหม่นะ กำลังจัดหน้าร้านให้ใหม่ เดี๋ยวเอารถใหม่ๆขึ้นมาโชว์หน้าร้าน รถมีมากมายก่ายกองครับพี่น้องนะ 500 กว่าคันนะ พู้นสุดไปพุ้น รถหลายๆ สุดพุ้นครับพี่น้อง หลายคักอีหลีนะ เข้ามาโลดครับ เข้ามา นี่กำลังจัดหน้าร้าน เอาโตแต่งเทพๆ นะ ขึ้นหน้าร้านก่อนเลย นี่สี่ประตูเกียร์ออโต้ ห้องเครื่อง HPD นะ รีโวเกียร์ออโต้ สีเทาแลมโบ ยังอยู่เด้อ รีโวออโต้เทาแลมโบนะ สีเทาแลมโบ รีโวออโต้นะ นี่ ฟอร์จูเนอร์ ปี 2022 ไมล์ 20,000 โล เครื่อง 2.4 สเทล สเทล ผู้ใดถามหาสเทลสี่ประตูครับ คันนี้เลย สเทลสี่ประตู ยีราฟแคระ สเทลสี่ประตูยีราฟแคระ ผ่อนเดือนละ 10,000 เด้อ ปีแรกผ่อนประมาณ 6-7 พัน ห้องเครื่องแต่งเต็มเหมือนกัน แฮงปะ
แรงอยู่ครับ
สร้างแฮงปะคันนี้
แรง แรง แรง
เครื่องนึกว่ารถเครื่องสูบน้ำนะ นี่เป็นบรรยากาศครับ กำลังเตรียมรถ กำลังเตรียมรถ ดูข้างใน มีสี่ประตูเข้ามาใหม่ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กซ์อีกคันหนึ่งนะ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กซ์อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวจัดเรียงหน้าร้านใหม่ ไอ้โย่งเห็นไอ้หน้ามิวเอ็กซ์ไหม สี่ประตู
ไป สตาร์ทไป
สุดไหม สุดเลยไหม นี่หน้ามิวเอ็กซ์มาใหม่นะ แต่งสุดในประเทศไทยนะ เทาแลมโบ ยีราฟแคระ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กซ์ โอ้โห โคตรสุดครับพี่น้อง โคตรแจ่ม โคตรแจ่มนะ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กซ์พร้อมยีราฟแคระ สี่ประตู สีเทาแลมโบ นะ โอ้ ยังแจ่ม ยังแจ่มนะ คอยชมเลยเลยคันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวให้เบิ่ง เดี๋ยวจะไปรีวิวให้เบิ่งนะ ก็จะวุ่นวายนะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าเดี๋ยวกำลังเรียงรถใหม่นะ เดือนใหม่ก็ต้องปรับหน้าร้านใหม่นะ โอเค มื้อนี้ไอ้เสมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ มักคันไหน ถืกใจคันไหนสะกิดมาเด้อครับพี่น้อง